นับถอยหลังเลยนะคะ อีก สอง วันค่ะ ก็จะเข้าสู่การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคนะคะ ซึ่งในปีนี้ค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะ ก็เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมค่ะ ภายใต้แนวคิดหลักคือ Open Connect Balance นะคะ หรือการเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมความร่วมมือระหว่าง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจค่ะ การประชุมครั้งนี้ค่ะจะมีผู้นำเดินทางมาร่วมประชุมด้วยตนเองนะคะจำนวน สิบสี่ เขตเศรษฐกิจด้วยกันค่ะ ได้แก่อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม จีน ฮ่องกง บรูไน ฟิลิปปินส์ ปาปัวนิวกินี ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ไต้หวัน ญี่ปุ่น แคนาดา และชิลีค่ะ ส่วนเขตเศรษฐกิจที่ส่งผู้แทนมาร่วมประชุม ก็จะมีจำนวน หก เขตด้วยกันค่ะ ได้แก่รัสเซีย สหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ มาเลเซีย เม็กซิโก และเปรูค่ะ ทั้งนี้ยังมีในส่วนของแขกพิเศษของรัฐบาลค่ะ ได้แก่นายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชา ประธานาธิบดีฝรั่งเศส และมงกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียค่ะ รวมไปถึงองค์กรระหว่างประเทศอีกหลายหน่วยงาน อย่างเช่น กองทุนการเงินระหว่างประเทศ องค์การอนามัยโลก องค์การการค้าโลก องค์การความร่วมมือ และการพัฒนาเศรษฐทางเศรษฐกิจค่ะ อย่างไรก็ตามในการประชุมครั้งนี้ก็จะมีการหารือในเรื่องของเศรษฐกิจเศรษฐกิจโลกถดถอยระดับโลก ความไม่มั่นคงทางอาหาร พลังงาน รวมไปถึงภาวะเงินเฟ้ออีกด้วยค่ะ